ดูอะไรนะ
จัมโบ้ตกลูกหมุน
โอ้
แขนหัก
อืม
แม่ทำอะไรอยู่น่ะ
เหรอ
ล้างจานดู
ค่ะ
จัมโบ้ บอกแม่ ต้องจับดีๆ
อื
เข้าใจ
ม ค่ะ แล้วใครมาช่วยจัมโบ้ลูก
น้องดาวอยู่ไหนอ่ะ จัมโบ้จับลูกหมุนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงคะ
เหรอ เรา จัมโบ้จับลูกหมุน
อืม
เอ้า น้องดาวหายไปไหน
ยามก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวแม่ดูก่อนอ่ะป๋องแปงบอกว่าอะไรใครมาช่วยคะ
ลุงดาวน่าอยากแขนหักนะครับ
อืม เดี๋ยวจัมโบ้บาดเจ็บไหมจ๊ะ
บาดเจ็บ
แขนเป็นยังไงลูก
แขนหัก
อืม แล้วใครมาช่วยคะ
ลุงดำ
ป๋องแปง
ที่ไม่เข้า มา
ป๋องแปงเห็นจัมโบ้ร้อง
ให้
ใหญ่
ใหญ่โดย
คง
เจ็บ
หน้า
ด
ดูู แม่บอกว่าอะไรจำไว้อะไร
จำไว้นะคะ
เวลาเล่นอะไรก็ตามป๋องแปงต้อง
จับดีดี
เออ
เฮ้ย